ก่อนจะไปเมาส์กับแม่ แม่ขอความกรุณาช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่ MY CHANNEL Official ให้แม่ด้วย ขอบคุณค่ะ
ยูจินจ้าจ้าก่อนลูก จ้า
สวัสดีค่ะ
เก
เราจะเติมความหวานกันยังไง ลูกก็ติดพ่ออยู่นั่นนะ
ใช้บริเวณอื่นก่อนเช่นห้องน้ำหรือระเบียงไม่เราอะไร
ใช้บุตร
เจ้าแรกที่มาไลฟ์กับท่านวันนั้นร้านแตกในไลฟ์นั้นคือขายยอดขายได้หลักล้าน
คนก็อยากจะจับเนื้อจับตัวหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเกิดดราม่าง่ายมากๆอย่างที่ผ่านๆมาเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เรารู้สึกยังไงกับมันบ้างแล้วมีวิธีจัดการกับมันยังไง
ดราม่าล่าสุดพี่เลี้ยงก็โดนทัวร์ลงห้าสิบแล้วก็คนชื่นชมห้าสิบ
สนับสนุนโดยหมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X
ใหม่ไทรลาจีน่า สิบสอง เอ็กซ์ เพราะเรื่องผิวต้องไทรลาจีน่า
สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมฮอลิเดย์นะคะรายการที่จะทำให้วันหยุดของคุณไม่น่าเบื่ออีกต่อไปวันนี้จะพาบุกบ้านของนักร้องอินฟลูเอนเซอร์ที่หาเงินเก่งมากนางมีวิธีการคิดที่จะหาเงินได้มากมายหลากหลายจนแบบร่ำรวยไปแล้วนะคะล่าสุดนี้ลูกสาวก็เป็นดาว TikTok ตัวเล็กแค่นิดเดียวเป็นดาว TikTok แล้วนะคะวันนี้แม่ก็เลยแวะมาเยี่ยมหลานนะคะน้องยูจินนะคะลูกสาวของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะเจนนี่ อยู่ไหมอะ
อยู่นี่ค่ะ
อย่าลืมดูให้จบนะคะท้ายรายการเรามีของรางวัลมาแจกและนี่คือพี่สาว
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้คือคุณแม่
คุณแม่ วันนี้มาทำอาหารเตรียมพี่คิมไว้
คุณน้องชื่ออะไรคะ
แม่เกดค่ะ
คุณน้องเกดนะคะเพราะว่าอายุน้อยกว่าดิฉันสิบกว่าปีแล้วค่ะนี่ลูกการใช้
หนูบอกแม่ว่าวันนี้สบายสบายดูการยืนพี่เกดค่ะ โอ้ยออกทีวีก็ตื่นเต้น
จะบอกให้ว่าก่อนหน้าที่กล้องจะจับไม่ธรรมดานางไปบอกให้คนไปหยิบบูการีมาให้แม่ใส่ แล้วบอกธรรมดา
และ
เจนนี่เธอไม่เคยธรรมดา
แล้วก็ ที่พี่คิมไม่ได้ยินคือถ่ายเสร็จแม่คืนด้วยนะถ่ายเสร็จแม่คืนด้วยนะ
บ้านหลังนี้เนี่ยหลังที่เท่าไหร่แล้ว
หลังที่หกค่ะ
ที่เราซื้อ หลังที่หก
ที่ใต้สี่หลังค่ะพี่คิมแล้วก็กรุงเทพสองหลังก็คืออันนี้เป็นหลังที่สองของกรุง
แล้วทำไมในกรุงเทพถึงต้องซื้อสองหลัง
ตอนแรกอะซื้อจะซื้อหลังเดียวค่ะแต่ว่าพออยู่ไปเรื่อยๆมันเล็กเนาะแค่คุยกันอะอยู่คนละห้องมันก็ได้ยินกันนะคะ
ค่ะเราคุยกันเหรอเขาถึงได้ยินแล้วถ้า
ไม่ค่ะเราอะไรนะแม่ เราก็ทำอะไรก็ได้อะแม่แล้วเขาก็ได้ยินหมดเลยแล้วก็เลยรู้สึกว่าอ่ะไม่ใช่แล้วไม่ได้เพราะฉะนั้นก็มาอยู่หลังนี้สรุปหลังนี้ตะโกนกันคอแหกก็ไม่ได้ยินเลยทีนี้
เออ เพราะว่ามันกว้างมากนะคะ
มันกว้างค่ะ
ค่ะ
คุณเกดภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจที่สุดค่ะ
อ่า ลิลลี่ร้องทำไมล่ะ แม่ อันนี้การละครปะ
ไม่จริง
ไม่ไกลละคร หน้าดูหน้าตาเขาภูมิใจจริงๆเลยไม่คุณเกดเคยเป็นไหมเผลอๆปั๊บฉันมายืนอยู่ตรงนี้ได้ยังไงฉันมามีบ้านอย่างนี้ได้ยังไงมาถึงตรงนี้ได้ยังไงเคยคิดไหม
ๆใช่ค่ะใช่เคยคิดค่ะ
คิดตลอดเนาะ
บางทีคิดตลอดบางทียืนยืนก็บอกว่าเฮ้ยนี่ ใช่ไหมใช่บ้านเราหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เคยมีความฝันไหมว่าว่าจะมีบ้านใหญ่โตอย่างนี้เคยคิดว่าลูกตัวเองจะประสบความสำเร็จไหม
ใช่ อืมไม่ไม่เคยคิดว่าจะได้บ้านแต่คิดว่าจะเขาน่าจะได้เรียน สูงๆแล้วก็จะได้แบบดูแลครอบครัว
อืม
ไม่ไม่คิดว่าจะมีบ้านใหญ่
อย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนมันมันลำบากแบบโอ้ยคนอื่นจะแค่ศูนย์แต่เราคือติดลบแบบว่า
อืม
โอ้ยหนี้สินลุงลังหนีทั่วภาคใต้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ๆใช่
ก็เลยแบบประสบการณ์มันก็สอนเราเรื่อยๆแล้วก็วันนั้นถ้าหนูจะทิ้งแม่ก็ได้อะแต่ว่าพอพอเราไม่ทิ้งไงเราก็เลยมีเหล่านี้ค่ะมีสำเร็จได้ขนาดนี้เพราะว่าเราก็กตัญญูกับแม่
อืม อืมกุกกักกุกกักคือ คือยูจินกำลังจะออกมาเหรอยูจินเรียกแล้วเหรอเสียงกึกกักกึกกักเหมือนยูจินเรียกเราเข้าไปดูข้างในดีกว่านะคะว่า
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้
เป็นยังไงบ้าง แล้วก็
พาลิลลี่ไปอัดเสียงเพลงใหม่
อืม
งั้นเราเข้าเข้าไปข้างใน
ได้ค่ะ
ได้
ดีกว่า
ค่ะ
เชิญค่ะ
นะคะค่ะ
เดี๋ยวแม่ขออนุญาตนะคะ
บ๊ายบ
ขอบคุณคุณเกด
บ๊ายบายค่ะ
าย
นะคะขอบคุณนะคะต้องรีบพาลิลลี่ไปอัดเสียงละ
แม่ ถอดกำไลตั้งไว้ด้วย
เดี๋ยวบอกพี่ยิวยืมก่อน
ยูจินจ้าจ้าก่อนลูกจ้า
สวัสดีค่ะ
เก่ ง หนูจะถามว่าใครใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ป้าแล้วน่าจะเป็นยายทวด
อย่า
โอ้แก่กว่ายายเขาอีกฉันน่ะ
มันเปิดประตูนะ โอเคให้ยายคิมเข้าไปด้วยไปมามีไปด้วย
เออโชคดีที่มีแม่เป็นนักร้องแม่จะสามารถพากย์เสียงทุกเสียงได้หมดเลย
ใช่ค่ะแล้วเรานิทานนี่ energy เยอะมาก
ตัวเล็กเนี่ยอายุเท่าไหร่ล่ะคะ
หนึ่งขวบห้าเดือนค่ะ
ทำไมเขาถึงชื่อยูจิน
ยิวเจนยอจอ ยอยักษ์แฟนจอจานแม่ลิลลี่ตั้งให้ค่ะ
เขาต้องคิดผวนไปผวนมากลับไปกลับมา
แล้วแม่อยากฟังชื่อจริงไหมล่ะ
ชื่อจริงคือ
ยิวชื่อฉัตรมงคลหนูชื่อรัชนกลูกก็เลยฉัตรชนก
ฉัตรชนกอ๋อชื่อกับพ่อกับแม่รวมกัน
ใช่ ใช่ตอนแรกถ้าเป็นผู้ชายจะชื่อรัชมงคลแต่ว่าได้ผู้หญิง
ถ้ามีอีกคนน่าจะชื่อรัชมังคลานะ
อ่ะ
เพราะรัชมงคลราชมังคลา
ยู่ยูใช่แต่เขาชอบชื่ออยู่ยู
เราเลี้ยงยังไงลูกตัวเล็กเนี่ย
ก็ อยู่ยูเลี้ยงแบบสบายๆค่ะแต่ก็ดุบ้างผ่อนคลายบ้างแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยต้องพูดกับเขาเยอะ
ครั้งแรกเลยเขาเรียกพ่อหรือเรียกแม่ก่อน
ๆช้ำใจเหลือเกิน
อ่า เธอมาค้อนฉันทำไม
เรียกป๋า
<laughs> ทำไมอ่ะ
ยิวอ่ะจะอ่อนโยนมากกว่าเราค่ะ
อ๋อ
เหมือนเราอยู่กับเขาตลอดเราก็จะมีมุมดุบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่าแฟนเนี่ยเขาจะแบบทุกเวลาเขาจะแบบพูดดีกับยูจิน
น้อยใจไหมลูกติดพ่อมากกว่าติดแม่
โอ้ มันก็เป็นแผนการอยู่นั่นแหละค่ะชอบให้ติดพ่อไว้แต่ว่าพอเอาจริงก็แบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไปไหนเดินไปเลยค่ะไปเอาเบบีไปเอาเบบีไป
เขาชอบพูดคำว่าอะไรนะที่คนดูเยอะๆ
ภาษาอังกฤษอ่ะ my name is ก็พูดยูจินช่วยแม่ทำงานหน่อยได้ไหม จริงๆพูดเยอะค่ะแต่วันนี้ทีมงานเยอะเขาก็แบบตื่นเต้นนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ร้อง
ถามดีกว่าว่างวดนี้ออกอะไรลูก
โห
ถ้าไม่พูดคำนั้นนะงวดนี้ออกอะไรหยิบเลขเลยหยิบเลขเลย
เขาดังเรื่องนี้นะคนเรียกเขาว่าเจ้าแม่ฟันน้ำนม
<laughs>
คือวันนั้นน่ะเขากดเลขโทรศัพท์ค่ะขอขอแล้วเขาก็กดมาสามตัวสรุปออกสามตัวตรงๆเลย
เอ
แล้วก็เลยคลิปนั้นก็เป็นไวรัลแล้วคนก็ยูจินงวดนี้ออกอะไรจนลูกฉันก็จะกลายเป็นเจ้าแม่ไปแล้วคือไม่ได้ไปถามเรื่องอื่นแล้วรักมิมีไหม
อ
ร
เอั
ก
อ
มิมีสวยไหม สวย
เออเราก็ยังเป็นสาวๆอยู่นะ
ค่ะ
มีลูกตั้งแต่ยังเป็นสาวๆอยู่เงี้ย
ค่ะ
เราจะเติมความหวานกันยังไงลูกก็ติดพ่ออยู่นั่นนะ
โอ้จริงๆแรกๆก็แอบมีนอยๆกันเรื่องนี้อยู่ค่ะเพราะว่า เราให้ยูจินไปทั้งร้อยเลยจนเราลืมแบ่งให้กันนะคะแบบทุกอย่างก็เป็นลูกจนพอลูกเริ่มโตเนี่ยพอเขาเริ่มที่จะแบบเดินได้คลานได้เราก็เริ่มมีมาทำข้อตกลงกันจากเปลี่ยนให้ลูกนอนกลางก็ย้ายไปนอนข้างๆอะไรค่ะแต่ว่าเอาจริงๆพอยิ่งโตก็ยิ่งทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
<laughs> พอกำลังจะทำอะไรปุ๊บแอะ
<laughs>
ตาโตอยู่ตรงนั้นนะคะก็เลยแบบต้องรอให้ลูกหลับก่อนบ้างอะไรบ้างถึงจะได้สวีทอาจจะแบบใช้บริเวณอื่นก่อนเช่นห้องน้ำหรือระเบียงนี่เราพูดเรื่องอะไร
ใช้บริ ใช้บริเวณอื่นก่อน
ในการนั่งป้อนข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ เราก็ไม่ใช่คนดีเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
นี่เขากินน้ำกะอิ่มเลยเหรอเธอไม่เธอคิดว่าฉันมีเวลานั่งเฝ้าเธอกินน้ำถึงขนาดเธออิ่มเลยเหรอเธอ
ค่ะเขากินน้ำเก่งมาก อ่ะเก่
อ่ะเก่ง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 การมีลูกทำให้สิ่งที่เราเคยเป็นเราเคยผิดเราเคยเคยแรงอะไรเงี้ยมันเปลี่ยนไปเยอะไหม
ง ค่ะ อะไรที่เราเคยขาดก็จะไม่ให้เกิดขึ้นกับลูกนะคะแล้วก็หรือสุดท้ายแล้วถ้าเขาทำดีที่สุดแล้วแต่ยังโดนสังคมวิจารณ์ก็ควรจะต้องสอนเขาว่าถ้าเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ก็ให้เปลี่ยนที่ตัวเองค่ะเพราะว่าสอนให้ลูกเราเปลี่ยนตัวเองอ่ะดีที่สุด
อืม
เราเปลี่ยนคนอื่นไม่มีทางได้
แปลว่าลูกทำให้เราโตขึ้นเยอะ
ที่สุดค่ะ
เลยเพราะว่าเราจะต้องเป็นแบบอย่างให้เขา
ใช่ค่ะยิวบอกว่าจำไว้เสมอว่าลูกคือกระจกของเราเขาจะเห็นทุกการกระทำของเราแล้วโตขึ้นอ่ะจงเป็นแม่ที่ยูจินอ่ะสามารถเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังได้อย่างภาคภูมิใจว่าแม่เราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็พยายามมีสติตลอดเวลาที่อยู่กับเขาว่าฉันจะไม่ทำอันนั้นฉันจะทำอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ศึกษาศึกษาการเลี้ยงลูกจากโซเชียลจนถึงขั้นชอบศึกษาเกี่ยวกับด้านจิตวิทยา
อืม
เพราะว่าจิตวิทยาเนี่ยจะทำให้ไม่ใช่แค่ลูกจะทำให้เรานี่แหละดีขึ้นด้วยทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามให้เป็นพลังบวกในทุกๆด้าน
อืม เขาจะฟังแม่เขาพูดจนเขาจะหลับแล้ว
ใช่
เวลาที่ลูกแบบป่วยเป็นอะไรออดๆแอดๆเล็กๆน้อยๆดีกว่า
ค่ะ ครับ
เวลาที่ลูกเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่ไม่ถึงขั้นต้องถึงมือหมอเนี่ย
ค่ะ
เราไปค้นหาความรู้จาก Google ไหม
ครั้งเดียวแล้วก็จอดเลยแม่
สนับสนุนโดยหมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X The Origin Clinic เวลาที่ลูกเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่ไม่ถึงขั้นต้องถึงมือหมอเนี่ย
ค่ะ
เราไปค้นหาความรู้จาก Google ไหม
ครั้งเดียวแล้วก็จอดเลยแม่
อ้าวทำไมอ่ะ
เกือบเป็นบ้าไม่น่าเข้าไปเลยอ่ะ จริงๆอ่ะไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เลยแต่พอเข้า Google อ่ะคุณพระโรคภัยไข้เจ็บมันเยอะมาก จากแค่เด็กไอเอ๊ะเดียวอ่ะ มันคือ อาร์ เอส วี มันคือโควิด มันคือหลอดลมอักเสบ มันคือปอดต้องเคาะ มันต้องแบบหนูร้องไห้ทั้งคืนอ่ะ จนยูบอกว่าเอาโทรศัพท์มาไม่ต้อง search แล้ว จนสุดท้ายพรุ่งนี้เช้าลูกหาย <laughs> ก็ไม่ไอแล้ว แต่ตอนนั้นครู search หาโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในกรุงเทพ จนสุดท้ายตอนนี้เราชินแล้วก็ห้ามตัวเองพาเข้า Google อีกเด็ดขาด แม่ๆที่แบบว่าเป็นคนที่ชอบเครียดยาเลย มันโรคภัยมันเยอะมากค่ะ
อืม
แต่ว่าก็แบบปรึกษาหมอดีที่สุด หมอจะให้คำตอบได้ดีที่สุดค่ะ
อืมอืมคิดว่าจะมีอีกคนไหม
อยากมีหลายคนอ่ะ สามีอยากมีสามคน
อยากมีผู้ชายไหม
อยากมีผู้ชายอ่ะ สามีอยากมีมากเพราะเขาชอบเตะบอล
เออจะได้มีตัวเล็ก
เนี่ยทุกวันนี้เอายูจินไปเตะบอลหนูก็เครียดเลย
เออโตมาก็จะแมนแมนหน่อยนะออกแมนแมนหน่อยอ่า
ใช่ค่ะใช่ ใช่
แล้วจะคิดว่าอีกคนถัดไปนี่จะห่างอีกสักกี่ปี
ตอนแรกก็มีมาแล้ว แต่ว่าก็สูญเสียไป ตอนแรกก็จะมีแบบติดๆกันเลย แต่พอพอมันมีการสูญเสียเกิดขึ้น มันไม่อยากให้เกิดซ้ำรอยเดิมในเวลาอันใกล้ก็เลยคิดว่าสักสองสามขวบก่อนดีกว่าค่ะ ใช่
โอเค เธอเธอพร้อมที่จะใบ้หวยให้
มานี่ลุกขึ้นมาหมามีหน่อย
ทวดหรือยังฮึ
มา อ่ะหยิบไปเลยค่ะ อ่ะ
เก่งมาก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 
ไหนเลขอะไรแม่ขอดูซิ ไหนแม่ขอดูหน่อยแม่ขอดู เลขสี่
เก่งมาก
เอาอะไรอีกคะ เอาอีกตัวหนึ่งอ่ะหยิบมาค่ะ อ่า
สี่สอง
สี่สองค่ะ ร้อยคูณร้อย
<laughs> คำล่าสุดที่เขาพูดได้
คำล่าสุดเลย ตกใจ ไม่รู้
อ้าวทับอุ้ยทับอุ้ย
นี่
ตกใจไง คาดว่าอีกหน่อยเธอจะพูดไม่หยุดตอนนี้เราจะไม่รบกวนเวลาส่วนตัวของเขาเพราะดูเขาท่าทางจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะ
ค่ะ
<laughs> อยู่ในอาณาจักรของเล่นของเขานะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปดูที่บอกว่าเป็นการมูของบ้านหลังนี้นะ
ได้ค่ะเกี่ยวกับการขายออนไลน์ได้ค่ะไป
อ่า เธอฉันไม่กวนแล้วนะ และนี่คือองค์สีชมพูที่พูดถึง
ค่ะ คือหนูเป็นคนที่อะไรก็ได้ที่เป็นสีชมพู รถก็ชอบ บ้านก็จะแต่งให้ออกแนวชมพู ห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปรับท่านมาวางไว้ตรงนี้บูชาที่นี่
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรเรื่องอะไรที่แบบเฮ้ยทำไมมีเรื่องดีอย่างนี้เกิดขึ้น
อันดับแรกคือเราจะใช้ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องไลฟ์สด ลูกค้าเจ้าแรกที่มาไลฟ์กับท่านวันนั้น ร้านแตกในไลฟ์นั้น คือขายยอดขายได้หลักล้าน เพราะว่าลูกค้าเขารู้ว่าเรามูแล้วเขาอะซื้อของมากราบไหว้แล้วเขาก็ขอพรนะคะ แล้วก็ทำอะไรไม่รู้พูดอะไรไม่รู้เยอะแยะมากจนกระทั่งยอดขายแตกชั่วโมงครึ่งก็คือล้านบาท
วิธีขอของเราคือขอยังไง
หนูเนี่ยจะไม่ค่อยขอท่านแต่จะบูชากราบไหว้ดูแลปกติ แต่ว่าเวลาหนูจะไลฟ์จริงๆหนูก็คิดถึงเฉยๆว่าพระแม่พระพิฆเนศไอ้ไข่ก็ช่วยให้ยอดมันแตกให้คนดูเยอะๆอะไรเมตตา
อืม ถ้าคนที่เขาจะอยากจะไลฟ์สดขายของหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเรามีกลวิธีในการที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ยังไง
ค่ะ เราจะเอาแค่รวยไม่ได้ ถ้าเราอยากให้ลูกค้าแบบว่าเข้าถึงจริงเราต้องมีช่วงนาทีทองนาทีโปรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามา
หนึ่งจุดหนึ่ง สองจุดสอง
ใช่ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือบ้านหนูโชคดีตรงที่ว่าคอนเทนต์ครอบครัวเรามันคนชอบดูอยู่แล้ว
อ๋อมันจะต้องมีคอนเทนต์หลัก
ถูกต้อง
ที่เป็นแกนของ
ของเรา
ของเราเองก่อน
คุณอาจจะเก่งเรื่องออกกำลังกาย คุณก็เน้นออกกำลังกาย เรา เรา หนูเนี่ย มันมีหลายคอนเทนต์มาก ไม่ว่าจะร้องเพลงทำค่าย หรือว่าจนกระทั่งคอนเทนต์ที่ปังที่สุดตอนนี้คือครอบครัว เมื่อไหร่ก็ตามที่ไลฟ์สดแล้วขึ้นพร้อมกันระหว่างพ่อแม่ลูกอะค่ะ คนก็จะไหลมาอัตโนมัติ ต่อให้ขายของหรือไม่ขาย เขาจะซื้อหรือไม่ซื้อเขาก็ไม่สนนะ เพียงแค่เขาได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรานี้ไปเรียนมาบางส่วนหรือว่าเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ของตัวเองเอง
หนูประสบการณ์ตรงค่ะ แต่สามีจะไปเรียนค่ะ เหมือนเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่ YouTube แล้วนะ มันไม่ใช่แค่ Facebook มันมาทาง TikTok มันไป เดี๋ยวมันก็จะมีแพลตฟอร์มใหม่ๆเข้ามาก็เรียนรู้ไปเรื่อยค่ะ แล้วก็ต้องหาวิธีเรียนรู้ว่า
อืม
TikTok เนี่ยไลฟ์ยังไงให้คนดูเยอะ แสงต้องเป็นยังไง แต่งตัวต้องเป็นยังไง แล้วต้องพูดยังไงให้คนเข้ามา ก็มีวิธีอีกค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ที่ตะกี้แม่ยังถามติดใจอยู่ในเรื่องของการที่พอน้องน่ารักอ่ะยูจินน่ารักคนก็อยากจะจับเนื้อจับตัว
ค่ะ อืม
หรืออะไรเงี้ยมันก็จะเกิดดราม่าง่ายมากๆอย่างที่ผ่านๆมาอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เรารู้สึกยังไงกับมันบ้างแล้วมีวิธีจัดการกับมันยังไง
ดราม่าล่าสุดพี่เลี้ยงก็โดนทัวร์ลง ห้าสิบ แล้วก็คนชื่นชม ห้าสิบ
ใหม่ไทรลาจีน่า สิบสอง เอ็กซ์ เพราะเรื่องผิวต้องไทรลาจีน่า
สนับสนุนโดย ชูชาบู คนก็อยากจะจับเนื้อจับตัวหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเกิดดราม่าง่ายมากๆอย่างที่ผ่านๆมาอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เรารู้สึกยังไงกับมันบ้างแล้วมีวิธีจัดการกับมันยังไง
ดราม่าล่าสุดพี่เลี้ยงก็โดนทัวร์ลง ห้าสิบ แล้วก็คนชื่นชม ห้าสิบ เราเราบอกทุกคนเสมอว่าเจอน้องยูจินอยากถ่ายรูปถ่ายได้แต่ช่วยเว้นระยะให้แล้วก็ห้ามห้ามจับเนื้อต้องตัวน้องหรือถ้าคุณไม่ไหวจริงๆอ่ะคุณขออนุญาตเราก่อนแล้วเราจะยื่นแอลกอฮอล์ให้คุณล้างแล้วคุณถึงจะจับแขนจับขา
อ๋อ
แต่ไม่ใช่อยู่ดีๆคุณพรวดเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วลูกก็ตกใจด้วยแล้วมันก็จะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีสำหรับคนอื่นว่าเอ้ยคนนี้จับได้ฉันจับแล้วมือหลายๆมือมาจับแก้มเด็กอะค่ะพร้อม
แต่จะว่าล้างมืออีกสักประมาณสักพันกว่ามือเขาคงจะไม่ได้เลยไม่มีเวลาให้ถึงขนาดนั้น
ก็ไม่ได้ก็เลยขอพื้นที่ไว้ว่าแค่ถ่ายความน่ารักของน้องไว้ว่าครั้งหนึ่งได้เจอกันก็ได้ค่ะแต่ไม่ต้องแบบไปแตะเนื้อต้องตัวดีกว่า
อ่าเขาบอกแล้วนะว่าเขาไม่ได้ห่วง
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเขาเป็นห่วงลูกเขาเออเรานี่จะชอบเป็นสายมูจริงๆไหม
เป็นห่วงมากๆค่ะ ก็สายมูไอ้ไข่หนูมูไอ้ไข่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแบบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ขออะไรมาได้มั้งขออะไรมาได้มั้ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือ อันดับแรกตอนนั้นขอให้แม่หายป่วยจากโรคมะเร็งค่ะระยะที่สามตอนนั้นก็ไม่มีที่พึ่งแล้วหมอทุกอย่างเราให้หมดแต่ว่าก็ต้องมีที่พึ่งทางใจก็ไปขอแล้วบอกว่าเดี๋ยวพี่จะเอามโนราเนี่ยมาลำให้ร้อยนาง
อืม
สรุปแม่รักษาหกเดือนก็หายขาดเลยค่ะมะเร็งต่อมน้ำเหลืองด้วย
อุ้ย
ใช่ค่ะ
ระยะที่
ระยะที่สามค่ะ
เราก็จะมองว่าเธอเป็นคนที่แต่งเพลงเก่งอย่างเดียว
ค่ะ
วันนี้อ่ะคือรอบด้านเลยเป็นแม่ที่เก่งเป็นเมียที่เก่งเป็นคนขายของที่เก่งเป็นคนที่เก่งทั้งหมดรวมมาจากความเข้าใจและยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นก่อน
ใช่ค่ะ
เก่งไปทุกอย่างรวมทั้งทำอาหารด้วย
ชอบทำค่ะแต่วันนี้
ไม่อร่อยฉันด่านะ
แต่วันนี้อร่อยกว่าทุกวันเพราะคุณแม่มาทำให้
อุ้ยคุณเก๋เขาทำทิ้งไว้เหรอคะ
ใช่ค่ะมีแกงส้มมีแกงไตปลา
โอ้ยได้แรงออก
ได้แรงออกแน่นอนอ่ะถ้าพร้อมเลยเดี๋ยวจะพาแม่คิมไปกินอาหารกันค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปค่ะ มาค่ะ มีนี่เลยแกงไตปลาแกงผุงปลา
เออ
จะนี่แกงส้มโดะมู
ฮะ
แกงส้มโดะมู
ดูกหมู
ใช่แกงส้มกระดูกหมูอร่อยมาก
เขาเรียกมันว่าโดะ
โดะมู
โดะมู
กอไก่ไม่มีด้วยนะคะบ้านหนูโดะ
และนี่คือ
อันนี้น้ำชุบน้ำชุบปลาทู
น้ำพริกในภาษาใต้จะเรียกว่าน้ำชุบ
ค่ะ
อ่าน้ำชุบปลาทูน้ำชุบกุ้งน้ำชุบอะไรก็ว่าไปเอามากินกันเลยนะ
อ่ะ ถ้ากินแกงไตปลาต้องกินกับขนมจีนถ้ากินแกงส้มกินกับข้าวเอาอะไรดีฮะ
เอาทั้งสองอย่าง
ได้เดี๋ยวหนูตักข้าวให้พี่
แม่ขอจกก่อนนะ
อ้ายน้ำลายโยยหนูตาโก้งน้ำลายโยยเร็วอ่ะ
คำใหญ่หน่อยนะ
อืม สุดยอดไปเลยอ่ะอันนี้เผ็ดมากพี่คิมชอบแน่
นางจะทำไม่ค่อยเผ็ด มากเพราะว่านางคงกลัวว่าเราจะกินไม่ได้อร่อยนะทุกมันนี่เป็น
อืม
รสชาติพวกนี้เป็นบ้านใครบ้านมัน
ใช่ค่ะ
กินอะไรกันน่ะกินอะไรกันน่ะ
อุ้ยสวัสดีค่ะ คุณนีโน่
กินอะไรกันน่ะ
กินข้าวค่ะ
เชิญค่ะเขากินข้าวค่ะ
โอ้นี่ไง เพราะว่าผมได้กลิ่น
คุณมาหาดิฉันถูก
ผมก็เลยตามมา
มาเลยค่ะ
คุณตามมาถูกที่มากที่นี่ไม่ได้ใกล้นะไกลนะ
ฮะ ไม่ไกลไม่ไกลโถมีจานพร้อม
คุณคุณชิมดูดิคือแกงส้มแท้ๆของเขาคือไม่หวานเลย
อันนี้ ใช่ค่ะ
เนี่ยแล้วไม่ค่อยมีคนทำใส่กระดูกหมูอย่างเงี้ยนอกจากยายกับแม่ฉันแล้วก็ไม่มีใครทำ
ไม่น้ำตาล ใช่
อ่ะ
เออเราเป็นพิธีกรยังไงเนี่ย ฮะ
ถ้าเราบอกก็เป็นพิธีกรเหมือนกันเข้ามาเนี่ย
อ๋อสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เจ้าของบ้านเราก็ลืมสวัสดี บุกหมด
คุณนีโน่เมธานีบูรณศิรินะจ๊ะ
ใช
ค่ะ
่
ผู้ชายหล่อที่ไม่มีใครได้ใช้นามสกุลเท่าไหร่
นี่แต่ว่าถ้าสมมตินะถ้าสมมตินี่ลงไปใต้นะ
อืม ค่ะ
ทุกคน
เราจะมีเครื่องเคียงมีผักเยอะกว่านี้อีก
อันนี้อร่อยมาก ค่ะ
เป็นไงคะ
เอาข้าวเพิ่มไหมคะเค็ม
ตั้งหน้าพอแล้วลูกตั้งหน้าตั้งตากินกันแล้วเกิน
อืมคุณผู้ชมรอสักครู่นะฮะ
รอย
ตอนเนี้ยเดี๋ยวเขาจะต้องไปทำธุระปะปังของเขา
จริงหรือเปล่า
ค่ะ
แต่เราจะยืมบ้านเขาคุยกันต่อ
อ๋อถ้างั้นหนูขอกลับก่อนนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือยืมบ้านเฉยๆไม่ไม่ไม่ใช่
อะไรเดี๋ยวก่อน ยืมบ้านเฉยๆจะกลับก่อนอะไรบ้านเธอ
อ๋อขอโทษค่ะ
แหมทำซะยกบ้านให้จริงๆเลย
กำลังอ่ะ
นี่คุณ เราสองคนเนี่ยมีเรื่องต้องเคลียร์ต้องคุยหลายเรื่องนะ
เรื่องอะไรวะ
ฉันไม่ได้เจอเธอนานแล้วนะช่วงเนี้ย
โอเคโอเคโอเค
ฉันก็จะมีเรื่องอยากรู้อยากถาม
เดี๋ยวนะคะ พี่นีโน่
ฮะ
กับพี่หิม
พี่ไม่มีบุญปากขนาดนั้นอย่าไปพูดอย่าไปพูดพี่ไม่มีบุญปากขนาดนั้นอย่าไปพูด
อืม อื ม อื ม
หนูว่าแล้วทำไมพูดแต่เรื่องนั้นกัน
<laughs> ตะกี้ฉันบอกว่าเรามีเรื่องต้องคุยกัน
อืม
เจอหน้ากี่ทีหน้าเธอเด็กลงกว่าฉันไปเรื่อยๆมีอะไรพูดมา
อื ม เอาอย่างนี้เอางี้คิมจะบอกให้ฟังตั้งแต่เดินเข้ามาในบ้านแล้วผมเชื่อมั่นเลยทุกคนบอกไอโน่มาอีกแล้วเดี๋ยวไอโน่มันจะต้องมาขายของ
<laughs>
อ้าวใช่จริงๆวันนี้ไม่ได้กะมาขายของเลยนะกะมาเที่ยวบ้านเจนนี่อย่างเดียวแต่ไหนๆก็คิดกันไปแล้วก็ขายมาซะเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเออแล้วก็ฟังผมไว้นะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องฟังผมพูดให้จบมีอะไรดีๆมาฝากอ้าวพูดกับไทรลาจีน่าเนี่ยมาห้าปีกว่า
เออ อืม
ไม่ดีจริงนะผมผมไม่พูดหรอกไม่เอาชื่อเสียงผมสามสิบกว่าปีมาแลกมันไม่คุ้มกันขายจนคนนึกว่าผมเป็นเจ้าของ
ทีแรกอ่ะฉันก็คิดว่าเธออ่ะเป็นหุ้นส่วนเออ
เป็นเจ้าของเออเป็นหุ้นส่วนเลยเปล่านะครับผมเป็นผู้ใช้แล้วก็ใช้ถูกใจก็เลยเป็นพรีเซนเตอร์อยู่เนี่ย
อืม
ด้วยวัยห้าสิบเจ็ดดูหน้าผมไว้นะตอนนี้ที่ผมพูดอยู่นี้ห้าสิบเจ็ดเป็นแบบนี้คุณจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อผมแต่ผมบอกเลยว่าผมไม่เคยโกหกใครห้าสิบเจ็ดได้ขนาดนี้โอเคไหมรู้อยู่แล้วว่าไตรลาจีน่าเนี่ยนะครับเขาเก่งเรื่องริ้วรอยมากๆกับความชุ่มชื้นวันนี้เขาปรับสูตร
อืม
เขามีตัวใหม่ที่ชื่อว่าไตรลาจีน่า สิบสอง เอ็กซ์ นี่เอาให้ดู
นี่
นะครับกระปุกแดงเหมือนเดิมแต่ฝาเปลี่ยนข้างในเปลี่ยนดีกว่าเดิมตรงไหน คิดเอาเองว่าเขาพัฒนาสูตรมาห้าปี
อืม
ผมได้ทดลองใช้สองเดือนก่อนที่เขาจะมาให้คนอื่นใช้แล้วผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย work ที่สุดตรงเขามีเขาเรียกว่าเอกลักษณ์เฉพาะคือ ไฟว์ ดี Matrix Collar ตัวนี้มันช่วยลดริ้วรอยแนวตั้งครับหว่างคิ้วร่องแก้มร่องคางเนี่ย
เออ ตัวเรื่องตัวมีเรื่องเลย
มันทำให้บางลงตื้นขึ้นนะริ้วรอยแนวนอนก็ดีขึ้นกว่าเดิมเร็วขึ้นกว่าเดิมหน้าผากตีนกาใต้ตาร่องปากเนี่ยทั้งหมดเลยที่ผมพูดไปเนี่ยจะแลดูเบาบางและจางลงภายในสิบสี่วัน
อืม
อันนี้คือความรวดเร็วที่แบบเห็นเร็วกว่าเดิมอีก
เฮ้ยบางคนนี้ต้อง บางคนต้องเดือนหนึ่งนะอันนี้แค่สิบ สี่วันก็ได้ผลแล้ว
สิบสี่วันมีการทดสอบมาแล้วด้วย
อ่ะ
ส่วนความชุ่มชื้นที่บอกว่าตัวเก่าดีแล้ว ตัวเนี้ยยิ่งขึ้นไปอีกเพราะว่าเขาใส่สารสกัดจากดอกโฮย่าใส่เข้าไปทำให้มีความชุ่มชื้นพอมีความชุ่มชื้นมากขึ้นผิวมันจะไม่แตกเป็นตาราง
เธอฉันขอเล่าอันนี้ฉันขอเล่า
นึกออกไหมอ่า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 
เขาส่งมาให้ใช้เหมือนกันตอนแรกๆเลยก่อนที่จะลอนออกไปนะ
อืม อ่า
ขึ้นเครื่องไปแล้วไป สี่ห้า วันแล้วฉันลืมเอาไป
อ่า
ปรากฏว่าเฮ้ยไม่ได้ทาอะไร สี่ห้า วันทำไมหน้าฉันยังแบบว่า
แห้งไหม
ชุ่มชื่น
อ๋อคือเราทามันยังอยู่ได้อีก
เฮ้ยหน้า หน้ามันยังชุ่มชื้นอยู่เลยถามว่าทำไมหน้ายังชุ่มชื้นอยู่บอกแล้วทั้ง ไฟว์ ดี Matrix Colla ทั้งโฮย่าเนี่ยมันเป็นตัวช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นซึ่งเป็นเรื่องที่เด็ดที่สุดของไตรลาจีน่า
เอาอันนี้คือผมยกให้เลยจริงๆผิวคุณจะไม่เป็นตารางและรูขุมขนคุณจะกระชับขึ้นอันเนี้ยมันทำให้โอกาสที่คุณจะเหี่ยวน้อยลงทันทีแล้วผมก็พูดมาตลอดห้าปีกว่าที่ผมพูดให้ไตรลาจีน่าเนี่ยเอาคุณดูหน้าผมอย่างที่ผมบอกห้าสิบเจ็ดผมไม่มีศัลยกรรมใดๆ
อืม
ไม่เคยฉีดไม่เคยเติมไม่เคยเสริมไม่เคยร้อยได้ขนาดคุณ happy ไหมไตรลาจีน่าที่คุณเคยใช้ตัวเดิมว่าดีแล้วเชื่อผมตัวนี้ดีขึ้นไปอีก อยากให้ลองจริงๆปกติเนี่ยหนึ่งกระปุกแบบนี้เขาตั้งไว้ที่ สามพันห้าร้อย บาท
อืม
แต่วันนี้มาคู่กันแบบนี้พรีเซนเตอร์สองคน
ให้เท่าไหร่
เดี๋ยวจัดให้เป็นโอกาสดีๆนะครับให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ลองของใหม่ในราคาเดิมไม่จองถือว่าพลาดรอบหน้าอาจไม่ได้ราคานี้แล้วกดย้ำๆมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอท ไตรลาจีน่าผมจะให้สองร้อยสายนะครับนี่ครับสองกระปุกใหญ่แถมไปอีกหนึ่งพกพา
อืม
แล้วก็หนึ่งกันแดดที่ทุกคนรอคอยกันแดดนี่หลอดเดียวก็ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วอย่างที่บอกมันแพงขึ้นทั้งหมดจริงๆมัน
อืม
เก้าพันเจ็ดร้อย คุณจ่ายเพิ่มอีกเก้าสิบบาทเป็น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเพราะปกติที่ขายกันอยู่เนี่ยรับโปรโมทกันอยู่
อืม
สองพันเก้าร้อย เพิ่มอีกแค่เก้าสิบบาทเอากันแดดไปใช้ใช้ได้นาน สามถึงสี่ เดือนเลยตกวันละสามสิบบาทเท่านั้นหลอดเดียว หนึ่งพันห้าร้อย วันนี้แจกฟรีไปเลยในเซตนี้กดย้ำๆที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเชื่อผมเงินมีค่อยจ่ายจองไว้ก่อนราคานี้มันยังไม่ขึ้น
จ้ะ
ตัวใหม่เนี่ยดีจริงๆซื้อวันนี้ยังไงก็คุ้มย้ำๆครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอท ไตรลาจีน่าสองร้อยสายใกล้หมดแล้วสองกระปุกใหญ่แถมหนึ่งพกพาหนึ่งกันแดดในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช้ไปเลย สามสี่ เดือนยาวๆส่งฟรีรูดบัตรได้ของถึงมือค่อยจ่ายนะครับเงินพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายแต่ขอให้จองจริงๆครับที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดผมบอกเลยว่าดาราเนี่ยจริงๆและใช้ไตรลาจีน่าเยอะมากแต่เขาไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ได้ออกตัวกันแต่หลายคนใช้เลยนะครับแต่ที่ใช้แน่ๆปุ้ยพี่มนต์วันดูไปเมื่อก่อนเรียกป้าปุ้ยเดี๋ยวอายุตอนนี้เป็นยายแล้ว
อืม
เป็นยายได้แล้ว
เฮ้ยแต่ดูหน้าเขาก่อน
แต่ดูหน้าเขาปิ๊งมากนะและอีกคนนี่พลาดไม่ได้เลยพี่หมูดีโลกครับผมอายุแก่กับผมเกือบสิบปีปีนี้หกสิบเจ็ดแล้วดูสิผลลัพธ์ที่ก่อนใช้กับหลังใช้มันชัดเจนขนาดนี้คุณยังไม่เชื่ออีกแล้วครับกดมาเถอะครับกดมาพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
นี่ฉันว่ายังไงอ่ะทุกครั้งที่มาพูดมันไม่เคยพอหรอกและฉันขี้เกียจขอ ขอถือวิสาสะนิดนึง
อืม
ให้ไปเพิ่มอีกร้อยสายเอาไปเลยเพราะไอ้แค่ตัวเนี้ยอยากได้มากฉันยังไม่เคยได้ตัวนี้เลยตัวนี้ตัวนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเวลาเธอขายฉันเป็นพิธีกรฉันทำแบบนี้บ้าง
<laughs> ทำดิ
ยกโควต้ามาเลยเอา
รอบหน้าราคามันจะขึ้นด้วย
ผมว่าแน่นอนครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยตอนนี้เหมือนกับเราโปรโมทอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ทดลองใช้เพราะฉะนั้นคิมเพิ่มให้แล้วนะครับอีกหนึ่งร้อยสายกดย้ำๆที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอท ไทรลาจีน่าสองกระปุกใหญ่หนึ่งพกพาหนึ่งกันแดดในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตัวใหม่ดีกว่าตัวเก่าเอาอย่างนี้ดีกว่าตัวเก่าที่ว่าดีแล้วตัวนี้มันดียิ่งขึ้นไปอีกถ้าเรื่องผิวนี่ต้องไทรลาจีน่าครับกดย้ำๆไปจองสิทธิ์ของคุณเอาให้คุ้มวันนี้คุ้มแน่ๆหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเชื่อผมครับ
ไตรลาจีน่าความฉ่ำระดับ สิบสอง เอ็กซ์ ไม่ใช้เสียดายวันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่มาให้โปรดีๆดีกว่าฉันอีกดีจนหน้าหมั่นไส้ดี
โอ้ แต่โปรดีจริงแต่ว่าคนแถมคือเธอนะ
<laughs> เอาเถอะยังไงวันนี้แล้วก็ต้องโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดก่อนวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะนิโน่ค่ะ
ขอบคุณจากคิมจ๋า นะขอบคุณท่านผู้ชมครับ
มาถึงคำถามท้ายรายการนะคะถามว่าวันนี้แม่เจนนี่ทำอะไรให้แม่คิมกินนะจ๊ะทราบคำตอบแล้วเข้ามาตอบได้ที่เพจเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะของรางวัลของเราคือ Gift Voucher จากชูชาบูนะคะชูชาบูสวรรค์ของคนรักชาบูจำนวนสองรางวัลนะคะรางวัลละสองใบมูลค่ารางวัลละหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้าแม่จะพาไปบุกบ้านใครนะคะติดตามได้ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ เวลา สิบโมงครึ่งค่ะหรือชมย้อนหลังได้ที่ MY CHANNEL Official ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยวันนี้สวัสดีค่ะ ขออุ้มหน่อยนะ
อุ้ยเอ้ยเดี๋ยวได้ป้าคิมอุ้มหน่อยนะนิดเดียวนิดเดียว
เออ อุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน
ยิ้มหวานยิ้มหวานก่อน
ยิ้มหวานให้กล้องแล้ว
เนาะ
ฉันน่ะไม่ได้เป็นนางงามเพราะอย่างเงี้ยแหละ
Amarin Tiwi.